ก็โอเค ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมี quest Battle Pass week ที่ สิบสอง เข้ามาแล้วผม ก็จะเป็น week สุดท้ายแล้วที่ว่าจะมีให้ทำ ก็จะเป็น Light Attack ของ spear นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ก็คือหอกนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผม เอาตามจริงผมก็ได้ skin ของโอเลออนมาแล้วนะ แต่ว่าผมอยากจะทำ มาครับผม ตอนนี้เราก็ได้ห้องกันแล้ว เจอกับคลอสนะ จะเป็น skin ของวันคริสต์มาส
Three, two, one, brawl!
มา ตัวแรกที่ผมจะหยิบมาเป็นตัวโอเลออนนะ ใช้ได้ ตาย ตายไหม ตายคู่เหอะ โอ้เขากอดได้ โถ่ ตายฟรีเลยผม ถึงว่าแบบจะได้ฉากสวย แต่ลืมไปเลยว่าต้องเล่นหอก ตาย ได้อยู่ แต่ไม่ตาย อืม เขาเก่งอยู่นะ ไป แส แสเข้าหน้า ไป จิ้มลง หูเกือบ เกือบโดนดาวซิกเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย ตาย ตายไหม ผมไม่ได้อัพพลังโจมตีของโอเรออนมา เอามาเป็นพลังวิ่งครับผม อู้ <laughs> โดนเอ็นซิก ต่อยปิวเลย โดดได้ไงวะนะ ตายเถอะ อึดอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวตาหน้าต้องเปลี่ยนมาเป็นพลังโจมตีละ พลังโจมตีสามหลอดรู้สึกจะไม่ไหวสำหรับโอเลออน ไม่ตายทันที ไปปาของลงไปซ้ำ
Player two wins.
จี จี ครับผม มาผมตอนนี้ก็ได้ห้องกันแล้ว เจอกับอาร์ติมิส
Three, two, one, brawl.
เขา เอ เอฟ เค อ๋อ ตอนนี้ผมก็จีบแบบเป็นตัวบูชางนะครับผม อุ้ยอะไรของเขาวะเนี่ย อุตส่าห์รอ <laughs> ไหนไม่โดน เขาจะแซใช่ไหม นี่ไงจะกระโดดแซ ผมพยายามจะไม่ฆ่าเขาพยายามจะต่อ damage ด้วย light attack ให้ได้มากที่สุด ไป <laughs> อะไรของเขาวะเนี่ย เขาเล่นแบบถอยถอยถอย เขาถอยแล้วเขาก็ซิก <laughs> จะเอ็นไลท์ให้ได้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ดูเขาเล่นสิ <laughs> ที่ผมเจออะไรอยู่วะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโดนตีแล้วดูเขา <laughs> ดูเขาเดิน ไป ผมว่าผมควรจะตีเขาตั้งแต่ตอนที่ว่าเขา เอ เอฟ เค ตอนแรกนะ <laughs> ไม่น่านั่งรอเลย อุ้ย ไม่ตายด้วย ตายเถอะ อืม กดทอนสักทีขอสักหน่อย <laughs> มา ตอนนี้แล้วก็ได้ห้องกันแล้ว เจอกับซอนะ จะเป็นตัวเลยที่ว่าโจมตีแรงมากๆ แล้วเขาอัพมาเป็นพลังโจมตีด้วย
Two, one, brawl!
โดนทีบ้านระเบิดเลย พยายามจะต่อ damage นะ <laughs> ไป แซ แซมันแรงครับผม อืม ตกตายเองอีกแล้ว <laughs> โถเอ้ย ดูว่าจะได้แบบฉากสวยๆ อยากได้แบบฉากสวยๆอย่างเงี้ย อุ้ย อุ้ย โกรธอะไร ไปโกรธอะไรมา เฮ้ย รีดได้ อืม ไป จี จี ครับผม พอได้ห้องกันแล้วเจอกับแล็กเนีย ผมหยิบมาเป็นตัว เนช นะครับผม
Three, two, one, brawl!
กดทอนไปกดบ้าง มา จริงๆ quest มันเสร็จแล้วนะ แต่ว่าอยากเล่นอีกสักตาหนึ่ง โอ้ย โอ้โห โดน โดนยับ สต็อกแรกไม่เป็นไร ไม่โดน ไป อืม มา เอาคืนบ้าง <laughs> ไป มา ตอนนี้ก็สต็อกน้ำแล้ว ตีคืนมาได้ แต่สต็อกแรกนี่ดู <laughs> ดูยับมากเลย โอ้ย อืม ไปเอาคืน ขอสองสต็อกได้ไหม ไป จี จี ครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับผม เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันทุกคน